นี่คือแผนที่พื้นที่ตำรวจนครบาลในไทยนะครับ กองบังคับการตำรวจนครบาล 7 1. สถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่ 2. สถานีตำรวจนครบาลท่าพระ 3. สถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อย 4. สถานีตำรวจนครบาลบางขุนนนท์ 5. สถานีตำรวจนครบาลบางพลัด 6. สถานีตำรวจนครบาลบางยี่ขัน 7. สถานีตำรวจนครบาลบวรมงคล 8. สถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชัน 9. สถานีตำรวจนครบาลบางเสาธง 10. สถานีตำรวจนครบาลธรรมศาลา 11. สถานีตำรวจนครบาลศาลาแดง และ 12 กองกำกับการสืบสวน กองบังคับการตำรวจนครบาล 7